ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเรายังอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาที่สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนหลายๆท่านที่เพิ่งเปิดรายการมาโอ้ยมันคืออะไรสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนเมื่อวานเราคุยกันไปแล้วนะคะว่าสถาบันนี้มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศการพัฒนาเทคโนโลยีความก้าวหน้าทั้งด้านการแพทย์และด้านวิทยาศาสตร์ต่างๆมากมายสำหรับประเทศไทยเลยทีเดียวแล้วก็อาจจะเป็นสถาบันที่มีเป็นศูนย์กลางของการวิจัยในสิ่งเหล่านี้ของเอเชียด้วยซ้ำไปวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเข้ามาชมภายในสถาบันที่เป็นแหล่งงานวิจัยนะคะว่าเขาทำงานกันอย่างไรมีอะไรที่น่าสนใจบ้างซึ่งจริงๆแล้วอยากให้ตั้งแต่เด็กๆเยาวชนจนถึงเด็กนักศึกษานะคะที่สนใจเรื่องนี้ได้มีโอกาสได้ชมปิดเทอมพาให้คุณพ่อคุณแม่พามาเที่ยวชมได้นะคะอยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั่นเองไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะคะดิฉันยังอยู่กับท่านศาสตราจารย์นาวาอากาศโทดรสราวุธสุจิตจรท่านผู้อำนวยการสถาบันค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีครับคุณสุบุญครับสวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อวานคุยกันไป
ครับ
ตื่นเต้นประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่นะเรามีสถาบันที่มีประโยชน์มหาศาลกับการพัฒนาบ้านเมืองของเรามากๆเลย
ครับ
ซึ่งหลบอยู่ที่โคราชไม่ไม่ไม่ค่อยมีคนรู้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้อำนวยการจะพาดิฉันเข้ามา
ครับ
ชมภายใน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ในนี้จะเป็นอะไรบ้างคะภายในนี้
ข้างในข้างในนี้เนี่ยจะเป็นห้องปฏิบัติการที่นักวิทยาศาสตร์ของสถาบันทำงานกันอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเอ่อเรามีชื่อเรียกห้องปฏิบัติการพิเศษสักหน่อยเราเรียกกันว่าระบบลำเลียงแสง
โอ
ที่ที่เรียกแบบนั้นเพราะว่าแสงที่ผลิตขึ้นมาจากเครื่องกำเนิดแสงนะครับมีความจำเป็นที่เราจะต้อง
้ ค่ะ
สร้างเป็นท่อสุญญากาศให้แสงนั้นวิ่งผ่านหรือเดินทางผ่าน
อืม ค่ะค่ะ
นะครับจึงเป็นที่มาของการใช้คำเรียกว่าระบบลำเลียง แสง
โอ้โห
นะครับลงมาที่ปลายของระบบ นะครับซึ่งที่ปลายของระบบเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ตรวจวัดมีเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากมายนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่นักวิทยาศาสตร์ของเราก็จะนั่งทำงานอยู่
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูศูนย์ปฏิบัติการนี้กัน
ครับ ครับ
ว่าทำงานกันอย่างไรแล้วถึงออกมาเป็นลำแสงที่จะมีประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างไรบ้างค่ะเดี๋ยวให้ท่านอนุญาตท่านผอ.พาเข้าไปเลยละกันค่ะ
ครับครับครับ ครับยินดีครับ
อ๋อ อ่า
เชิญครับ
เข้ามาเลยค่ะ
ผมพามาชม beamline ที่หนึ่งนะครับซึ่ง
ค่ะ
beamline นี้มีดร.คัทริยาดร.
ด็อกเตอร์เหรอคะด็อกเตอร์คะอ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ภัคณนันท์ นะครับสองท่านช่วยช่วยดูแล
คิดว่าเด็กฝึกงานโอ้ยังดูเด็กอยู่เลยนี่
วัยรุ่นมากครับนักวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ
วัยรุ่นมากนี่ด็อกเตอร์ด้านไหนคะเนี่ย
ด้านวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ค่ะ
วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ด็อกเตอร์ด้าน
ครับครับ
ฟิสิกส์
นะฟิสิกส์วัสดุนะครับ
โอ้ย
ก็จะอธิบายคร่าวๆก่อนนะคะว่าอันนี้เป็น โครงสร้างหลักของระบบลำเลียงแสงนี้นะคะ ระบบลำเลียงแสงนี้ก็จะเป็นระบบลำเลียงแสงที่เราออกแบบมาเพื่อการถ่ายภาพทางรังสี หรือว่าการถ่ายภาพเอ็กซเรย์นะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการถ่ายภาพรังสีส่วนตัด
ค่ะ
ซึ่งภาพที่ได้ออกมาจากตรงนี้เนี่ยเราทำให้วัตถุตัวอย่างที่เราเอามาถ่ายภาพเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำลายวัตถุ คือบางเทคนิคเนี่ยจะต้องมีการสไลด์
อ๋อค่ะ
วัตถุคือหรือว่าเฉือนให้บางที่สุดแต่ว่าสำหรับ
อ่าฮะ
beamline นี้ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น
อ่า
เราสามารถที่จะสร้างภาพจำลองภาพสามมิติของวัตถุตัวอย่างนั้นขึ้นมาได้ แล้วก็สามารถ
ค่ะแล้วก็ตัดมาเลย
ตัด
โดยที่เห็นเหมือนของจริงเลยอ๋อ
โดยใช้คอมพิว ใช่ค่ะ เพื่อที่จะเห็นโครงสร้างภายในของวัตถุตัวอย่างนั้นๆ
ไม่ อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของภาพสามมิติที่ได้มาจาก เทคนิคทางด้านนี้นะคะ อันนี้เป็นกระดูก นี่เวลาเราจำลองภาพสามมิติออกมาเราก็จะเห็นโครงกระดูกข้างในตรงเนี้ย
อ๋อ
สามารถนำไปสร้างวัสดุที่ทดแทนกระดูกในมนุษย์ได้ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อค่ะเอ๊ะอย่างต่อต่อไปนี้ว่าเอ่ออวัยวะที่เล็กที่สุดที่รักษาได้ยากเช่นหู
ก็อาจจะทำได้ค่ะ
ก็จะทำได้ เพราะเดิมคุณหมอหูบอกว่า
ครับ ครับเอามาศึกษาโครงสร้างของกระดูกค้อนทั่ง
อ๋อลำบากมากใช่ไหม
ค่ะ
โกลนนะฮะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะ
ก็น่าสนใจทีเดียว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเวลาเรา
ใช่ค่ะ
ครับ
จำกัดนะคะ นี่
ใช่ค่ะ
นี่จะเห็นถึงศักยภาพ
ใช่ครับ
ของงานวิจัยโดยใช้แสงซินโครตรอน
ใช่ครับ
นะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ในการทำโอ้น่าทึ่งมาก
ครับ
จริงๆยังมีอีกหลายจุด
มีครับ
เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญ
ให้ท่านผอไปจุดต่อไปดีกว่า
ครับเดี๋ยวพาพานำชมต่อนะฮะ
อ่าเดี๋ยวไปจุดต่อไปแต่ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณทั้ง
นะคะ
ขอบคุณ
สองท่านนะ
ดรค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะตามไปเลยค่ะ
ครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วงที่สองของรายการช่วยคิดช่วยทำเรายังอยู่ที่สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะคะซึ่งอยู่ในศูนย์ปฏิบัติการนะคะซึ่งใหญ่มากเลยทีเดียวเมื่อสักครู่ไปชมมาแล้วว่าแสงซินโครตรอนมีประโยชน์
ครับ ครับ
ทางด้านการแพทย์ทางด้านอุตสาหกรรมอย่างไรบ้างคราวนี้มาอีกจุดหนึ่งจุดนี้ท่านผอแนะนำว่ายังไงนะคะ
ครับครับ ครับ <coughs> ที่จุดนี้เนี่ยนะครับเป็นที่ตั้งของระบบลำเลียงแสงที่มีประโยชน์มากทางด้านวัสดุศาสตร์แล้วก็การประยุกต์ของแสงซินโครตรอน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแสงของระบบลำเลียงแสงนี้จะเป็นเอ็กซเรย์ในย่านพลังงานต่ำอันนี้สิ่งที่ทำแล้วใช้ประโยชน์มากในขณะนี้คือการศึกษาทางด้าน โบราณคดีทางด้านวัตถุ โบราณต่างๆนะครับแล้วก็
อ๋อ
มีโจทย์ที่สำคัญมากคือสถาบันได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตน์นะฮะ
ค่ะ
ที่ท่านพระราชทานโจทย์เกี่ยวกับเรื่องกระจกสีที่ใช้ในวัดพระแก้วนะฮะ
วัดพระแก้วอ๋อค่ะ
ใช่ครับซึ่งซึ่งคนไทยเราจะเรียกว่ากระจกเกรียบ
ค่ะค่ะ
หมายถึงกระจกที่บางมากความบางของกระจกนี่ประมาณครึ่งมิลลิเมตรสมเด็จพระเทพท่านได้ทรงตรัส
อืม
เล่าให้ให้พวกเรานะฮะได้ได้ทราบว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยกระจกที่ใช้ในการบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นกระจกนำเข้าทั้งหมด แล้วสีสีก็ไม่ได้ตามสีแบบโบราณนะครับ
ค่ะ เออ ค่ะ
และนอกจากนั้นก็ไม่สามารถทนต่อรักที่เราเราใช้
อ๋อลงรักปิดทองที่เราใช้รักสีดำค่ะ
ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นท่านจะรักเนี่ยจะซึมซึมผ่านเนื้อกระจกขึ้นมานะครับทำให้เห็นเป็นคราบดำๆทางนักวิทยาศาสตร์ของเราคือดรวันธนาคล้ายสุบรรณนะฮะท่านเป็นหัวหน้าคณะนักวิทยาศาสตร์ที่
ยางรัก อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นำกระจกพระราชทานเนี่ยมาศึกษาโดยใช้รังสี X ที่ระบบลำเลียงแสงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเฉลยได้ว่าในกระจกแบบโบราณนั้นเนี่ยได้ใช้สารอะไรบ้างผสมลงไปในกระบวนการ
โอ้โฮ ขนลุกเลยนะเนี่ยอาค่ะ
หลอมหลอมกระจกครับ แล้วก็เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ดังนั้นทีมงานของดรวันธนาเนี่ยได้คิด
ค่ะ
กระบวนการผลิตกระจกขึ้นมาใหม่ที่สถาบันนี้นะครับ
เออค่ะ
แล้วแล้วก็มีการปรับสัดส่วนกันพอสมควรทีเดียวจนกระทั่งเราสามารถผลิตกระจกในขณะนี้ได้สีที่นิ่งแล้ว
เออ
ทั้งหมดสี่สียังเหลือแต่สีแดงที่
เออ ค่ะ อ๋อกำลังพัฒนาอยู่
ครับสีแดงดรวัฒนาบอกว่ามันมันคุม ส่วนผสมส่วนหนึ่งเนี่ยยากมาก
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ ยังมีอีกหลายจุด
ครับเดี๋ยวขอพาไปอีกจุดหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวได้ อ่าได้ค่ะ เดี๋ยวตามไปอีกจุดหนึ่งค่ะ
ได้ครับ
อ๋อ
เชิญครับ
อันนี้อีกจุดนี้จุดไหนคะค่ะ
ผมเรียนเชิญนะครับตรงนี้นะครับ
อ่าตรงนี้นะคะ
เมื่อ
อ๋อมีนั่งทำอยู่
ครับระบบลำเลียงแสงนี้เนี่ย เมื่อวันที่สิบสามตุลาคมปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตน์ ท่านทรงพระกรุณาเสด็จทรงเปิดระบบลำเลียงแสงนี้ซึ่งเรียกชื่อว่าระบบลำเลียงแสงผลึกศาสตร์
อ๋อ ผลึกศาสตร์ค่ะ
เพราะว่าใช้ในการศึกษาผลึกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรตีน ครับซึ่งโปรตีนเนี่ยมีสภาพที่เป็นผลึกแล้วก็เป็นประโยชน์มากต่อการพัฒนายาใหม่ๆระบบลำเลียงแสงนี้เนี่ยเราใช้แสงเอ็กซเรย์ในย่าน
โปรตีน อา ค่ะ
พลังงานสูงนะครับแล้วก็ความถี่สูง
อ๋อเหมือนจุดแรกที่เราไปดู
เหมือนจุดแรกครับแต่ว่าแหล่งที่มาหรือการผลิตเอ็กซเรย์ออกมาเนี่ยคือต่างกันเล็กน้อยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เรามีนักวิทยาศาสตร์สองท่านที่
อ๋อ นี่นักเรียน
นั่งทำงานอยู่ในขณะนี้
สวัสดีค่ะ
ท่านนี้ดรชมพูนุชนะครับแล้วก็ดรจักรดานะครับ
ดอกเตอร์ สวัสดีค่ะ โดด็อกเตอร์ทั้งคู่เลย
ครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กนะครับเป็นนักเรียนนักศึกษาได้รับทุนจนกระทั่งจบจบมาจากจากอังกฤษนะครับ
อ๋อ จบจากอังกฤษเลย เป็นด็อกเตอร์เลย
ครับ
แม้ว่าจะไม่ได้ยิน
ครับ
ได้ โอ้ สุดยอดค่ะ สุดยอด นี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณเลยนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยเป็นบุญวาสนาอย่างหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็เลยได้คนเก่งอ๋อนี่
ครับ อย่างดรชมพูนุชนี่ก็ ร่วมงานกับสถาบันมาเป็นเวลานาน
นี่ก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะ
ครับ
ที่ เรามาอยู่ในศูนย์ปฏิบัติการของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน ซึ่งจริงๆยังมีอีกมากมาย
ครับ
ยังดิฉันว่าเที่ยวกันทั้งอาทิตย์ก็ไม่หมดนะแต่ว่าเรามีเวลาจำกัด ต้องขอบพระคุณมากๆสำหรับท่านศาสตราจารย์นาวาอากาศโทดรสราวุธสุจิตจรนะคะท่านผู้อำนวยการสถาบันแสงซินโครตรอน
ครับ
ใครอยากจะมามากันได้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะที่นครราชสีมาพรุ่งนี้อีกสักวันหนึ่งให้ท่านผอ.พาไปแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กๆนะคะไม่ใช่เหมาะสำหรับนักวิจัยไม่ได้เหมาะสำหรับเฉพาะผู้ประกอบการหรือว่าภาคการแพทย์เท่านั้นเองแต่สำหรับเด็กๆเยาวชนสามารถที่จะมาเรียนรู้สร้างแรงบันดาลใจได้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรติดตามวันนี้ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทั้งสามท่านนะคะ
ครับซึ่งเดี๋ยว ครับครับ ครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมดเวลาสำหรับช่วยคิดช่วยทำค่ะเดี๋ยวกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าวันนี้เราสองคนเราสี่คนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ